ข่าวพลเมืองมาจากกลุ่มสีม่วงค่ะ ก็วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับประเด็นสามเสาหลักของอาเซียนนะคะ
มีกี่คำถาม
ก็หนูเตรียมมาประมาณ3คำถามค่ะก็
เอาให้เยอะที่สุด
ขออนุญาตถามเลยนะคะสามเสาหลักของอาเซียนมันก็มีทั้งหมด3ข้อใช่ไหมคะข้อที่1เลยค่ะ AESC การเมืองและความมั่นคงนะคะข้อ2เศรษฐกิจ AEC ข้อ3นะคะวัฒนธรรม ASCC พวกหนูอยากจะรู้ว่าทั้ง3ข้อนี้ค่ะมันมีความหมายแล้วก็ความสำคัญยังไงอะค่ะ
ในแง่ไหน
เชิงบวกอะค่ะ
เชิงบวกอะค่ะ หนูขอความหมายก่อนก็ได้ค่ะ
คือต้องเข้าใจ โครงสร้างใหญ่อย่างนี้ก่อนนะ คือมันจะมีอยู่สามคำที่มันมักจะไปคู่กันนะ เช่นเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าการเมืองเศรษฐกิจและสังคมเวลาเขียนเรียงความก็ต้องมีสามคำนี้สังเกตไหม ทีนี้ตัวเสาหลักสามด้านเนี่ยมันก็เป็นความพยายามที่จะสะท้อนสามเรื่องที่มันมีความสำคัญ อย่างเช่นเสาหลักที่สองก็คือเรื่องของเศรษฐกิจไปเลย ทีนี้คำว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นคำใหญ่ ถ้าคุณไปดูในรายละเอียดของเสาหลักด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยความร่วมมือด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ ยกตัวอย่างเช่นเป็นความร่วมมือในเรื่องของ IT ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นความร่วมมือในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเป็นความร่วมมือในเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเงินอันนี้มันคือคำใหญ่ของคำว่าเศรษฐกิจซึ่งมันเป็นส่วนของรายละเอียด หรือเรื่องของการศึกษา education เนี่ยก็อยู่ในเสาหลักสังคมวัฒนธรรมด้วยอย่างนี้เป็นต้น ส่วนเสาหลักด้านการเมืองเนี่ย มันก็คือการสะท้อนจุดเด่นในเรื่องของ เช่น มีผู้ร้ายข้ามแดนเราจะส่งกันไปมายังไง เราจะมี กองกำลังป้องกันอาเซียนร่วมกันไหมอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นโดยจุดเด่นของสามด้านเนี่ยมันก็คือความพยายามในการจะสะท้อนสามเรื่องที่สำคัญ ในแต่ละด้าน แต่อย่างน้อยที่สุดก็เหมือนที่ผมเล่าให้คุณฟัง เสาหลักที่ทำง่ายที่สุดก็คือ AEC รองลงมาก็คงจะเป็นเสาสาม แต่ยากหน่อยในระยะยาวก็คงต้องดูเสาหลักที่หนึ่ง ซึ่งมันมีข้อละเอียดจุกจิกเยอะแยะมากมายครับ ตอบคำถามเปล่าไม่รู้ ตอบป่ะ
สวัสดีค่ะก็เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าข้อที่หนึ่งนี้ยากที่สุด ทำไมอาจารย์ถึงคิดว่าข้อที่หนึ่งยากที่สุดอะคะ
ทำไมถึงคิดว่ายากที่สุด มันเป็นข้อเท็จจริง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติวันนี้ เราลองนึกภาพตามนะ ระหว่างการลงทุนระหว่างประเทศ กับการให้ทหารสองประเทศมานั่งคุยกัน คิดว่าไหนยากกว่า
ทหารยากกว่า
ถูกไหม
ค่ะ
เพราะการลงทุนเนี่ย มันมีเบสของอัฟตา การเศรษฐกิจเนี่ยมันมี ความร่วมมือหลาย ๆ เรื่องที่เราพูดคุยกันมาตลอด แต่เสาหลักที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือเสาหลักด้านการเมืองเนี่ยอาเซียนโดยพื้นฐานแต่เดิมเนี่ยมันจะมีหลักการข้อหนึ่งเขาเรียกหลักการ non intervention เขาเรียกการไม่แทรกแซง หมายความว่าอาเซียน10ประเทศเนี่ยเราจะไม่แทรกแซงการเมืองข้างในกันเอง ถ้าคุณสังเกตเนี่ยเช่น พม่าเนี่ยจับตัวกักขังองซานซูจี ประเทศในอาเซียนเคยไปด่าพม่าป่ะไม่เคยนะ ประเทศไทยทะเลาะกันเนี่ย ประเทศอื่นเคยมาวิพากษ์วิจารณ์เราไหมไม่เคยนะนอกจากตะวันตกชอบวิพากษ์วิจารณ์แต่อาเซียนเราไม่ยุ่ง ฉะนั้นเนื่องจากพื้นฐานเดิมเราไม่ยุ่งเรื่องการเมืองจะให้อยู่ดีๆมาประสานด้านการเมือง มันยาก พยายามอย่าไป สตริกตัวเองว่าเราต้องได้อะไรไม่ได้อะไร แต่ของทุกอย่าง มันมีทั้งโอกาสและข้อจำกัดในเวลาเดียวกัน มันขึ้นอยู่กับว่าประเทศต่างๆจะสามารถฉวยโอกาสตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าถ้าคุณถามเรื่องข้อดีคืออะไรก็นี่ไงคนที่ทำ8อาชีพ มีโอกาสไปขยายตลาดงาน ในเพื่อนบ้านมากขึ้น นี่คือโอกาสนี่คือข้อดีแต่ถามว่าในทางปฏิบัติมันเป็นข้อจำกัดไหมเป็นนะ จะไปทำงานในบ้านเขาภาษาดีสู้เขาได้ปะ ผมไปกัมพูชามานะ5 วัน พวกคุณรู้ไหมว่าเด็กม.4 ที่กัมพูชาพูดภาษาอังกฤษได้ทุกคน พูดภาษาอังกฤษในระดับที่สื่อสารกับผมได้ ในขณะที่เด็กไทยม.4 ผมไม่ค่อยเห็นนะ ฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เรายังเป็นข้อเสียเปรียบ หรือในกรณีของ การปรับตัวอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผมคิดว่าประเทศไทยก็ต้องใช้โอกาสมากขึ้นความตื่นตัวคนไทยอาจจะยังน้อยอยู่ อย่างนี้เป็นต้นก็มันเป็นโอกาสแหละของทุกอย่างมันเป็นโอกาสอยู่ที่เราจะฉวยได้หรือเปล่า
หนูขออนุญาตถามข้อสามค่ะที่มันเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมค่ะถ้าเกิดว่าเปิดอาเซียนแล้วเรารับวัฒนธรรมทาง ประเทศอื่นเข้ามาค่ะวัฒนธรรมของไทยนี้จะหายไปไหมคะ
อืม อืม คืออาเซียนเนี่ยนะครับมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งเขาเรียกว่า ASEAN Way ASEAN Way หมายความว่า ทุกคนที่ยัง มีความแตกต่างเนี่ยแต่อยู่ร่วมกันได้ คือผมกลับมองตรงข้ามกับที่คุณถามนะคุณถามว่าวัฒนธรรมไทยจะหายไหมผมกลับมองว่าทุกประเทศ จะยิ่งตอกย้ำวัฒนธรรมของตัวเองให้หนักขึ้น
จะได้รับวัฒนธรรมไทย
ด้วยการตั้งคำถามว่าวัฒนธรรมของเราคืออะไร แล้วอาเซียนคืออะไร ทุกประเทศ จะพยายามเอาของที่เป็นของเด่นของตัวเอง ชูขึ้นมาให้มันเด่นขึ้น เช่นเราเด่นเรื่องนี้เราก็พยายามจะอยากให้ประเทศอื่นเรียนรู้ในสิ่งนี้จากเรา
ขอบคุณสำหรับทุกคำตอบนะคะก็ ขออนุญาตทราบชื่ออาจารย์
อ๋อผมจักรี ชัยพินิจครับ
ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุก
อ่าครับยินดีครับ
คำตอบ
ครับ
ขอบคุณค่ะ